สวัสดีครับช่องleeming Showนะฮะวันนี้4 ทุ่มนะครับเชียร์บอลไทยกัน คือนอกจากเชียร์แล้วเนี่ยจะได้ดูรูปเกมบอลของเรา นักเตะคนไหนฟอร์มดีไม่ดีอย่างไรนะครับวันนี้ก็เตะกันที่อัชคาบัตนะฮะสนามหญ้าเทียมที่ เติร์กเมนิสถานนะครับ ของเจ้าบ้านเติร์กเมนิสถานก็นำโดยกุนซือลอฟเชนเมเรดอฟนะครับบุกไปเชือดไต้หวัน2-1 เปิดหัวมานะครับ ก็เป็นสไตล์สูงยาวเขาดีแบบสไตล์ยุโรปนะฮะแต่อันดับโลกเนี่ย บางทีมันวัดกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไปอยู่ในโซนที่มันแข็งๆแล้วก็มีการเคลื่อนไหวน้อยนะฮะ แต่ว่าของเรานี่ดีขึ้นมาแน่นอนอันดับ99ของเราของเขา140กว่านะครับ ของเรานี่อุ่นเครื่องชนะอินเดียมา 2-1 แล้วก็ ขออภัย 2-0 นะครับล่าสุดเมื่อวันพุธที่4แล้วก็นัดแรกเปิดบ้านเฉือนศรีลังกาไป 1-0 นะครับ ทีนี้ ผู้เล่นของเราก็ ไม่มีผู้เล่นเจ็บ มากมายแต่ว่าก็มีตัวที่ว่ากันว่าเป็นแกนหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมเอริสโดเราะพิรดลฉ่ำรัศมีเมสซี่เจเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็ ดูว่าสุภชัยใจเด็ดหรือจะเป็นปรเมศอาจวิไล ดาวยิงเมืองทองที่ไปอยู่ จูบิโร่อิวาดะในเจลีก2นะครับแบบยืมตัวเนี่ยจะเป็นทีเด็ดได้เพียงใดขนาดไหนนะครับ สภาพอากาศที่นั่นประมาณ20องศาเซลเซียสก็กำลังสบายๆนะครับ ของไทยน่าจะเน้นรัดกุมแล้วก็โต้กลับ เพราะว่าเราเล่นในบ้านเขาเนี่ยเสมอก็ไม่เสียหายแต่อย่างไรก็ตาม ลีหมิงว่าควรจะต้องชนะแล้วก็ชนะแบบฟอร์มดีๆด้วยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวอีกคู่หนึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า ศรีลังกานะครับก็เตะกันเองนะกับไต้หวันนะครับ เราจะได้เห็นรูปเกม ที่มันสวยงามขนาดไหนอย่างไร ลีหมิงก็ยังเชื่อว่าความเร็วของเมสซี่เจที่เป็นพี่เลี้ยงหลักนะครับ แกนหลังทั้งอีราฟานดอเราะและอีเดสดอเราะนี่ยืนมั่นคงแน่นอนครับตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็บัญชาการโดยพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับศูนย์หน้าเราเฉียบคมขึ้นนะฮะโดยเฉพาะลีหมิงคิดว่า ไม่น่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดน่าจะเป็นปรเมศอาจวิไลนะฮะเราจะได้เห็นฟอร์มของเขานะครับก็4 ทุ่มเวลาถือว่าไม่ดึกมากแล้วก็เตะ เท่าๆกับที่ทีมชาติอังกฤษนะฮะ แม่ทีมชาติอังกฤษนี่ก็ได้โทมัสทูเคิลมาเนี่ยเดี๋ยวดู ว่าจะชนะนัดที่ 4 ไหมเจอกับเซเนกัลนะฮะนี่ก็เป็น บ้านพี่เมืองน้องไทยกับอังกฤษนะฮะแฟนบอลชาวไทยนี่ค่อนข้างไหลลงอังกฤษ แต่ที่แน่ๆ4 ทุ่มนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าฟอร์มการเล่นดีเดย์ขนาดไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับหลีหมิงเป็นกำลังใจให้ด้วยผู้ชายหน้าตาดีหลีหมิงเมืองไทยนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะ bye bye ปูนปูนชักชัก สวัสดีครับพี่
Ayo,
เดินยังไงเดิน เดินออกกำลังกาย
excuse my Martin Style.
เดินออกกำลังกายแล้วเดิน เดินเดินเดิน
Let's slow it down little bit.
เดินเดินเอ้า ไม่เดินแล้วเหรอ นี่เดินมาเดินตรงนี้ก่อน
Yeah. ขึ้นให้สุดต้องลงให้เนียนช้าไว้ช้าไว้นิด Come on, let's slow it down little more.
มาเดินตรงนี้ก่อนแล้ว แล้ว นี่นะ 1 2 3 4 5เร็ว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 
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์เร็วไปช้าลงนิดเหนื่อยทั้งปีซึ่งก็ทนเต็มที่ใจดีคืนนี้ต้องมีเมาก็อยากจะดื่มน้ำจันให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาอันตรธาน
มาแล้ว อืม
จะออกไปผับไหนดีที่ที่มีดนตรีแล้วก็ไฟแสงสีเป็นพยานแต่เราจะดื่มทั้งทีชีวิตดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีฮา
เอ้าบ่นทำไมบ่นทำไม เออเออเออเดี๋ยวกันเบาเดี๋ยว กันพอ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 ละ
Let's slow it down little bit.
พอละ ขึ้นมาเดิน
Yeah. ขึ้นให้สุดต้องลงให้เนียน
โอ้โอ้โอ้
ช้าไว้นิด Come on,
โอ้
let's slow it down.
โอ้พอแล้วเหรอ?